นี่ก็เป็นคนดังครับเพื่อนครับ ยุ้ยหงก็ดังไฟโอ้ติดอยู่เด้รอบนี้เนาะคนดังเนาะนี่ก็จะเผาครับเพื่อนครับนี่ โอ้ เผา เดี๋ยวให้ไฟติดก่อนเนาะครับน้องเพื่อนเนาะ
แต่ถ้าซุปอิหยังก็ว่าไป
ครับ เผาไว้ถ้าเนี่ยครับ เผาไว้ทำหมกไว้ถ้าแกงเนาะครับเนาะเคียนแกงนี่โอ้แซ่บๆเลยครับนี่ หน่อไม้อันนี้เป็นหน่อไม้เลี้ยงครับนี่
เลี่ยงบา
หน่อไม้เลี้ยงหวาน งามๆเลยครับช่วงนี้กำลังออกลายครับหน่อไม้ครับ
กินแล้วเข้า
อ่า
ใส่กบกมัน นี่
นี่หงจะเผาให้เบิ้งเผาหน่อไม้นี่
ตั้งกินตั้งแต่
ตอนนั้นกินอันนี้มันน้ำทางบ่อิ่มหรอก
ขายกับข้าวอีหยังก็แซ่บ้อีหยังแซ่บ
เด อบัดนี้ครับนี่ เผาให้มันไหม้ให้มันอมดีๆครับเพื่อนครับนี่
ไปให้เรามาเฮ็ดอีหยังอยู่บ้านถ่างที่นะเอง ค่อยบ่เมื่อยค่ะบ่ตื่น
เผาครับเผาไปเรื่อยๆ อืมหอมๆครับ เผาให้มันอมๆนะครับเนาะ
สี่ได้
ใกล้แล้วครับเพื่อนๆครับใกล้แล้วนี่ครับเราก็ต้องเผาเผาแบบประมาณนี้เลยครับให้มันอมๆดีๆเนาะครับเพื่อนเนาะ เผาเสร็จเราก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ ทิ้งไว้สักพัก เราจะฟ้าวแกะเปลือกออกเลยเนาะครับเนาะเผาให้มันใหม่ๆให้มันเปียกให้มันกลิ่นออกกลิ่นหอมๆเนาะครับเนาะ แล้วเราก็สิทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้มันอมดีๆจากนั้นเราก็สิปอกเปียกครับเพื่อนครับ แล้วเราก็จะปอกเปียกปอกเปียกเสร็จแล้วก็ล้างน้ำ แล้วก็อยากแกงก็เคี่ยนครับเคี่ยนเคี่ยนเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะครับเนาะเพื่อนเนาะ สิซุปก็ซุปสิก้อยก็ก้อยก้อยก็แซ่บครับนี่ อืมกำลังหอมครับกำลังหอม นี่ครับเพื่อนครับผมเผาเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ เผาเสร็จแล้วเราก็ปอกเปียกครับ ปอกเปียกไปล้างน้ำเนาะครับเนาะ
พ่อแม่ลูก
อยากแกงก็เคี่ยนเนาะครับเนาะ เคี่ยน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  หรือเพื่อนๆบางคนนี่ก็ อันแพ็กใส่ถุงครับ เราไปนึ่งเก็บไว้ในนานเนาะครับเนาะ แพ็กใส่ถุง แล้วก็นึ่ง บางคนก็เคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนแล้วก็แกงได้เลยเนาะครับเนาะ ไหนบอกแล้วว่าไม่ไหม้ไม่ไหม้เนี่ยไหม้ <laughs> ไหม้เลย <laughs> แต่ว่าหอมครับ หอมๆเลยครับเพื่อนครับ
หาเนาะว่ามันทันได้ อ๋อ เฮ็ดแกงไปแล้ว
นี่ ก้อยก็แซ่บเดะนี่ ก้อยก็คือ แบบนี้เลยครับนี่ เคี่ยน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  คั้นคั้นคั้นใส่น้ำ เอ่อ บีบบักนาวใส่คั้นคั้นเนาะครับเนาะ จักหน่อยเนาะครับเนาะ อืม มันไหม้เราก็ปาดออก นี่ แล้วเราก็เอาไปล้างครับ อืม หอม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  อันนี้อยู่ของพอจะเผาแล้วก็ถิ่มไว้สักพักหนึ่งครับ นี่มันเย็นแล้วเนาะครับเนาะ เย็นแล้วเราก็มาแกะ อ่อนโพดนี่ ครับ
ลูกเขย ฮะ ลูกเขย ลูกเขยสิว่า อัน สาเหตุมันมีนอกระบบว่าซั่นว่า ปาน เรียกให้แม่เฒ่าว่าซั่น
อ่อนๆเลยครับ นี่ เดี๋ยวเราสินำไปล้างครับเพื่อนครับ
เลย แค่อยากมือ เอามาช่วงนี้มันช่วง ลอตเตอรี่อะไรคนของไทย
จะได้ลักษณะนี้ครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ไปต้ม เอ่อ ไป เอ่อ แล้วก็เอาไปต้มเนาะครับเนาะ หรือบ่ซั้นก็แกงได้เลยครับเพื่อนครับ ใส่ถุงก็ได้ครับ ใส่ถุงแล้วก็นึ่งก็ได้ครับ เคี่ยนแบบนี้แล้วก็เอาไปใส่ถุงแล้วก็นึ่งก็ได้เนาะครับเนาะ มันก็จะหอมๆครับ ซุปแฮ่งแซ่บครับเนี่ย เอาไปซุป ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เป็นให้เพื่อนเบิ่ง <laughs> ประมาณนี้แหละครับ